นิทานคุณธรรม คุณครู ชู้รักทหารหนุ่ม กาลครั้งหนึ่ง ในอำเภอเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีคุณครูสาวชื่อว่าครูพิม เธอเป็นครูที่สอนเก่ง บุคลิกดี พูดจานุ่มนวล จนเป็นที่ชื่นชมของผู้ปกครองและชาวบ้านทั่วไป ครูพิมมีครอบครัวแล้ว สามีของเธอเป็นชายธรรมดา ขยันทำงาน หาเช้ากินค่ำ ไม่หวือหวา ไม่พูดหวาน แต่ซื่อสัตย์และดูแลครอบครัวอย่างเต็มที่ วันหนึ่ง มีทหารหนุ่มชื่อร้อยตรีภพ ย้ายมาประจำการในพื้นที่ เขาเป็นคนหนุ่ม รูปร่างดี พูดเก่ง มีอนาคต และมักมาช่วยงานโรงเรียนอยู่บ่อยครั้ง การพบกันบ่อยๆ คำพูดหวานๆ และการเอาใจ ค่อยๆทำให้หัวใจของครูพิมพ์สั่นไหว จากความคุ้นเคย กลายเป็นความลับ จากความลับกลายเป็นความผิด ครูพิมพ์รู้ดีว่าสิ่งที่ทำอยู่นั้นไม่ถูกต้อง แต่เธอกลับหลอกตัวเองว่า แค่ความสุขชั่วคราวคงไม่เป็นไร ไม่นาน ข่าวลือก็เริ่มแพร่ไปในหมู่บ้าน เด็กนักเรียนเริ่มซุบซิบ ผู้ปกครองเริ่มตั้งคำถาม คำว่าครูที่เคยสูงส่ง เริ่มถูกมองด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป วันหนึ่ง สามีของครูพิมพ์รู้ความจริง เขาไม่โวยวาย ไม่ต่อว่า เพียงพูดเบาๆว่า ผมเสียใจ ไม่ใช่เพราะถูกนอกใจ แต่เพราะลูกจะต้องโตมากับคำถามว่าทำไมครูของเขาไม่รักษาความถูกต้อง คำพูดนั้นเหมือนคมมีด กรีดลึกเข้าไปในใจครูพิมพ์ ในเวลาเดียวกัน ร้อยตรีภพก็ถูกย้ายไปประจำการที่อื่น ทิ้งไว้เพียงความทรงจำและชื่อเสียงที่พังทลาย ครูพิมพ์ถูกตั้งกรรมการสอบสวน ไม่ได้ถูกลงโทษรุนแรง แต่ต้องย้ายออกจากพื้นที่ จากครูที่เคยเป็นแบบอย่าง กลายเป็นบทเรียนของสังคม ก่อนย้ายออก ครูพิมพ์กล่าวกับนักเรียนทั้งน้ำตาว่า ความรู้สอนกันได้ แต่ความดีถ้าไม่รักษา ต่อให้เก่งแค่ไหน ก็ไม่มีใครยกย่อง ข้อคิดจากนิทาน หนึ่ง ตำแหน่งหน้าที่คือความรับผิดชอบต่อสังคม สอง ความสุขชั่วคราวอาจทำลายชีวิตทั้งชีวิต สาม คนเป็นครูไม่ได้สอนแค่ในห้องเรียน แต่สอนด้วยการกระทำในชีวิตจริง หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ